โอ้ยหญ้าเต็มตีนเลย
ได้แค่นี้มันปลาห้วยมันไม่เยอะ
อู้ อู้เดี๋ยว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 เบิ่งปลารถ
หืม
โอ้ตายตายตายคือไงหลังโอ้นี่นี่ปลาไอ้นั่นปลาลาด ปลากาตัวนี้ก็เน่าแล้วปะ
ค่อนข้างที่จะไปละ
เออ เฮ็ดอย่างเฮ็ดปลา
อันนี้ปลาร้า
นี่ปลาอันนั่นปลาบู ปลาอันนั้นบ่ปลาบู
ปลาบูจ้ะ
เราจะได้ปลาประมาณนี้ อืม
กลิ่นมันแรงมาก
โอเคค่อยไปเสิร์ฟที่บ้าน
ไม่เยอะแต่พอได้กิน
ปลาตอง พอได้กินตัวนี้เน่าแล้วเอาไปทำปลาร้าแต่ตัวนี้เนี่ยโอ้ยเอาไปย่าง แต่แซ่บ <laughs> โอเคกลับบ้านกันได้แล้วถึงนะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ
อยู่กับว่านไปเลยนะมันต้องสะอาด อันนี้มันหก
<laughs>
ไล่ล้างเสื้อสักหน่อย ล้างเท้า
โอ้ยอยากลงน้ำดิ เอ้ยไปตะมวนแต่ว่า <laughs> โอเคค่ะปิดคลิปก่อน